เอาพี่กอล์ฟครับปีนี้ยังไงบ้างฮะเขาดาว
โอ้ปีนี้ดูจาก
พัทยา
line up แล้วอลังการมากๆเลยนะครับผมเรียกได้ว่าอยากจะไปทุกวันเลยนะครับแล้วก็รวมไปถึงเรื่องของการโดรนด้วยเรื่องของการจัด
อืม
production อลังการผมว่าปีนี้โมโนกับพัทยาจัดเต็มแน่นอนนะครับ
อ่าฮะเนี่ยพี่กอล์ฟขึ้นทุกปีเลยเนาะเป็นไงบ้างฮะลองฉีดยาแฟนๆหน่อยฮะว่าความสนุก
ขึ้นทุกปีฮะ ความสนุกเนี่ยผมว่ามันอยู่ที่ผู้ชมด้วยเพราะบรรยากาศตอนนั้นเนี่ยมันคือมันริมหาดอากาศดีมากนะครับและยิ่งเป็นปลายปีอย่างเงี้ยคืออากาศเย็นด้วยแล้วก็ถ่ายรูปสวยนะครับแล้วรวมถึงพัทยาเป็นเมืองที่คึกคักอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยบรรยากาศมันไม่ใช่แค่การเข้าไปชมคอนเสิร์ตอย่างเดียวมันคือการ มีส่วนร่วมกับทั้งเมืองเลยที่เฉลิมฉลองกันนะครับผมแล้วก็รวมไปถึงปีนี้รู้สึกจะมีตลาดนัดดาราด้วยนะครับผมก็น่าจะมีของอร่อยๆแล้วก็พบปะกับดาราขวัญใจของท่านทุกท่านด้วยนะครับ
ใช่ อ่ะ ในฐานะศิลปินเห็นแฟนมาเป็นแสนๆคนริมหาดยังไงบ้างฮะพี่กอล์ฟ
ทุกปีเนี่ยผมเห็นคือมันเป็นมันคืออันบนเรามุมมองบนเวทีนะคือคนยาวสุดหาดพัทยาเนี่ย
อ่าฮะ อ่าฮะ
สุดลูกหูลูกตามันเป็นบรรยากาศที่ดีมากๆแล้วก็ผมรู้สึกว่านานๆทีเราจะได้เห็นชาวพัทยาหรือว่าชาวต่างชาติทุกคนรวมรวมใจกันมา รวมใจกันมาเฉลิมฉลองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะเป็นบรรยากาศที่พิเศษสุดๆนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยปลอดภัยด้วยนะครับที่นี่คือปลอดภัยมากแล้วก็ปิดถนนกันปลอดภัยมากๆแล้วก็อยากให้ชวนครอบครัวมาเฉลิมฉลองกันเพราะปลายปีมันเป็นเรื่องของการเฉลิมฉลองกับครอบครัวเราอยู่แล้ว
อ่าใช่ อ่าฮะ อ่าฮะ อย่างพี่กอล์ฟเองก็จัดโชว์เดือดทุกปีปีนี้ยังไงบ้างฮะจะพิเศษขนาดไหนฮะ
ครับผม ปีนี้แน่นอนครับกุหลาบมาแน่ๆนะครับเพราะว่า
<laughs> มีมิกไหมฮะ
ปีนี้มีเดี๋ยวจะมีอะไรพิเศษพิเศษแน่นอน
อ่าฮะ
อาจจะโปรยกุหลาบกันไม่แน่ใจเดี๋ยวว่ากันนะครับผมครับ
อ่า แปลว่าโชว์ก็จัดเต็มเพื่อ
จัดเต็มเลยจัดเต็มแน่นอนจัดเต็มเมื่อพัทยาเขาดาวแน่นอนครับ
ครั้งนี้เลย อ่าฮะแต่ก็คือว่ามีศิลปินคนอื่นเนาะเยอะมากพี่ตูนเออบอดี้สแลมต่างๆพี่ไลออน
ครับ โอ้มาหมดเลยล็อก T-Pop นะครับรู้สึกจะมีเวทีพิเศษที่เกาะล้านนี่
อ่าใช่
ผมได้ยินมีหญิงลีด้วยนะครับผมโอ้โหมากันทุกแนวดนตรีเพราะฉะนั้นเนี่ยชอบแนวไหนไม่มีพลาดแน่นอนมากันได้ทุกเพศทุกวัยครับ
อ่าใช่ อ่าฮะ อืมอยากจะบอกอะไรแฟนๆไหมคะตลอดปีเลยพี่ออฟเขาเรียกว่าดูแบบเชียร์ให้กำลังใจเรามาตลอด
ก็จริงๆปีนี้มันก็คงจะเป็นปีที่ยากลำบากสำหรับพวกเราหลายๆคนแต่ผมเชื่อว่า เออขอให้ปีหน้าเป็นปีที่ดีขึ้นนะครับอันนี้ก็ให้กำลังใจตัวเองด้วยนะครับผมว่ามันเอ่อเศรษฐกิจอะไรอย่างเงี้ยค่อนข้างค่อนข้างหนักจริงๆก็ ใช้ช่วงเวลาที่เขาดาวเนี่ยแหละครับผมก็เยียวยาหัวใจตัวเองกันก็มาปลดปล่อยมากระตุ้นการท่องเที่ยวกันเยอะๆนะครับพอพอเศรษฐกิจการท่องเที่ยวดีผมว่าเงินเงินทองก็จะไหลเข้าประเทศอยู่ดีครับผม
อ่าฮะสุดท้ายอวยพรปีใหม่แฟนๆสักนิดนึงครับส่งท้ายปีครับพี่กอฟ
ครับผมก็ปลายปีแล้วนะครับก็ขอให้ทุกท่านนะครับที่ชมอยู่นะครับมีแต่ความสุขความเจริญสุขภาพมาก่อนสุขภาพแข็งแรงทั้งครอบครัวนะครับทั้งครอบครัวเลยอะไรที่อะไรที่ไม่ดีก็ทิ้งไว้ปีเก่าแต่ขอให้ปีหน้าเป็นปีที่เราสุขภาพใจและสุขภาพกายแข็งแรงมากๆครับ
โอเคครับพี่กอฟขอบคุณมากค่ะ
ขอบพระคุณมากๆครับ
ขออินเสิร์ตนิดเดียวครับสั้นๆ
ได้เลยครับครับ